ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และสวัสดีคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ สายธารเสียงเสบียงบุญในวันนี้ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัย และเกิดคำถามในตัวเองไหมครับว่า ทำไมเวลาเราทำบุญแล้วชีวิตของเราก็ยังไม่ดีขึ้นเลย คุณผู้ฟังครับ ในคลิปนี้ สายธารเสียงเสบียงบุญ จะพาคุณผู้ฟัง ไปทราบพร้อมๆกันครับว่าเป็นเพราะเหตุใด หนึ่งในสถานการณ์ที่มักจะสร้างความแคลงใจให้กับคนที่เพิ่งจะหันมาศึกษาธรรมะ รวมไปถึงผู้ศึกษาธรรมะมานานแล้วแต่ยังไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีความหนักแน่นมากพอที่จะเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือ ทำไมทำบุญ แล้วชีวิตของเรายังย่ำอยู่กับที่ หรือไม่ดีขึ้นเลย ชาวพุทธจำนวนมากทำกิจกรรมทางศาสนาหลายอย่างแล้วคิดว่าการกระทำดังกล่าวได้บุญ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น บางอย่างก็ได้บุญน้อยบางอย่างก็ได้บุญมากบางอย่างก็ไม่ได้บุญเลย เหตุการณ์ดังกล่าวมักจะทำให้ความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาของคนบางคนสั่นคลอน แล้วกลายเป็นคนหลงผิด วันนี้ ทีมงานสายธารเสียงเสบียงบุญจึงขอรวบรวมเหตุและผล สาเหตุส่วนหนึ่งมาอธิบายว่าเพราะเหตุใดการทำบุญจึงไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น โดยมีสาเหตุและประการดังต่อไปนี้ 1. ทำบาปเอาไว้มากแต่ยังทำบุญน้อย ลองคำนวณดูคร่าวๆว่าเราเริ่มศึกษาธรรมะตอนอายุเท่าไหร่ แล้วเราลองเปรียบเทียบดูว่าจำนวนปีที่เราทำบาปกับจำนวนปีที่เราทำบุญแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ศึกษาธรรมะอย่างจริงจังในช่วงอายุ30กว่าๆต่อมาได้หยุดทำบาปแล้วหันมาทำบุญในช่วงไม่เกิน5ปีหลัง ก็แปลว่า ก่อนหน้านั้นเราทำบาปมาประมาณ30ปีและเริ่มทำบุญจริงๆจังๆมาประมาณ5ปี จะเห็นได้ว่าปริมาณการทำบาปในชาตินี้ยังมากกว่าการทำบุญฉะนั้นก็คงไม่ใช่ความแปลกอะไรที่ชีวิตของคนเราอาจจะยังไม่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 2. บุญก็ทำบาปก็ไม่เลิก คนจำนวนไม่น้อย ศึกษาธรรมะ แต่เข้าถึงหลักธรรมเพียงด้านเดียวคือการทำบุญ โดยไม่ได้สนใจเรื่องของการเลิกทำบาป จึงทำบุญไปด้วย ทำบาปไปด้วย ชีวิตโดยรวมก็จะมีสภาพลุ่มๆดอนๆ เดี๋ยวชีวิตก็ดีเพราะผลบุญที่เคยทำ เดี๋ยวชีวิตก็แย่เพราะผลบาปที่เคยทำ อย่างไม่ลดละลงเลย 3. เข้าใจผิดคิดว่าทำบุญอยู่ ชาวพุทธจำนวนมากทำกิจกรรมทางศาสนาหลายอย่าง แล้วคิดว่าการกระทำดังกล่าวนั้นได้บุญ แต่ความเป็นจริงแล้ว บางอย่างก็ได้บุญน้อยมาก บางอย่างแทบไม่ได้บุญเลย หนำซ้ำ กิจกรรมบางอย่างก็ได้บาป ทำให้มีบุญมาส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้นนั้นยาก เช่น การเข้าวัดเฉยๆ การกราบพระพุทธรูปเพื่อขอพร การสวดมนต์เพื่อให้ร่ำรวย การแก้กรรม การรดน้ำมนต์ การไปร่วมพิธีกรรมต่างๆ เป็นต้น 4. ทำบุญมากแต่ได้บุญน้อย หลายคนยังคงทำมาหากินในอาชีพที่ผิดศีล เงินที่หามาได้จึงเป็นเงินไม่บริสุทธิ์ ซึ่งเงินก้อนนี้หากเอาไปทำบุญก็จะได้บุญน้อยมาก จึงไม่เกิดบุญที่จะมาช่วยให้ชีวิตดีขึ้น 5. เข้าใจผิด คิดว่าละบาปแล้ว หลายคนมีความเข้าใจเรื่องการทำบาปไม่ครบถ้วน จึงคิดว่าการกระทำของตนนั้นไม่บาป และยังคงทำกรรมอย่างนั้นต่อเนื่อง ทำให้ยังคงได้บาปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเช่นกัน ส่งผลให้มีบาปที่รอแสดงผลเป็นจำนวนมาก เช่น การใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์ การมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ยังไม่ได้สู่ขอ การพูดให้คนทะเลาะกัน การพูดจาเสียดแทงจิตใจ เป็นต้น 6. ทำบุญไม่ตรงกับผลที่ต้องการ ชาวพุทธจำนวนมากมีความต้องการให้ชีวิตบางด้านดีขึ้น แต่เนื่องจากขาดความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมที่ถูกต้อง จึงทำบุญไม่ตรงตามความต้องการ เช่น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ความจริงแล้วควรจะรักษาศีลอุโบสถ เลิกพูดโกหก เลิกพูดส่อเสียด เลิกพูดคำหยาบ แต่ก็กลับไปทำสังฆทานที่จะช่วยเรื่องเงินทอง คนที่มีปัญหาเรื่องการทำงาน ความจริงแล้วควรทำบุญถวายสังฆทาน แต่กลับไปปล่อยปลา ไถ่ชีวิตสัตว์ ซึ่งจะช่วยให้อายุยืนและสุขภาพดี ส่วนคนป่วยที่ควรจะทำบุญด้วยยา หรือปล่อยปลาที่กำลังจะถูกฆ่า แต่กลับไปซื้อปลาที่เขาเตรียมไว้แทน ซึ่งบุญที่ได้จะช่วยเรื่องอิสรภาพมากกว่า 7. บุญยังไม่แสดงผล คนจำนวนหนึ่งมีความเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง และได้เริ่มต้นทำบุญและบาปมาต่อเนื่องยาวนานนับสิบสิบปี แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะบุญที่ทำยังไม่สบช่องแสดงผล เพราะในชาติที่แล้ว และชาติก่อนหน้านั้น อาจจะเคยทำบาปเอาไว้มาก บาปที่เคยทำจึงส่งผลตามแสดงผลให้เราพบเจอความทุกข์ไม่หยุด ชีวิตจึงยังไม่ดีขึ้น ตัวอย่างเหตุผลดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟังทุกท่านได้ลองหันกลับมาพิจารณาว่า ตัวเราเองเข้าใจเรื่องบาปบุญอย่างถูกต้องแค่ไหน และแท้จริงแล้วตัวเรานั้นทำบุญหรือทำบาปมากกว่ากัน ถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้ว ก็จะเห็นความจริงว่า เราทำดีมากพอหรือยัง ส่วนใหญ่มักจะยังทำบุญไม่มากพอ และยังทำบาปควบคู่กันไปด้วย ในขณะเดียวกันนั้น ก็หวังว่าความเข้าใจดังกล่าวจะทำให้ทุกๆคน สามารถรักษาความมุ่งมั่นในการทำบุญและละบาปต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะถึงอย่างไร เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนเอาไว้ และเป็นเส้นทางที่ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย